เตรียมเลยพี่น้องนะคะ เตรียมเลยนะคะ เตรียมหยังมันติก็คือว่าบอสโจเพิ่นได้มี plan เพิ่นมี plan ตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องว่าสิเฮ็ดซีรีส์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งซีรีส์ที่ว่าความเป็นมาตั้งแต่น้องก่อนที่น้องสิเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ตอนนี้นี่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือว่าสิเฮ็ดเป็นซีรีส์แล้วก็ทำนองแบบว่าเป็นหนังพี่น้องนะคะ เพิ่นก็คือว่ามี plan ไว้ตั้งแต่โดนแล้วแต่ว่า ก็คือว่าเพิ่นก็บ่ได้รู้จักกับอ่าคนที่เชี่ยวชาญในทางด้านนี้พี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดตอนนี้พี่น้องค่ะก็คือว่าบอสโจได้รู้จักกับคนที่เชี่ยวชาญในทางด้านการเฮ็ดหนังการเฮ็ดซีรีส์แล้วพี่น้องแล้วมันแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิลงมือทำแล้วนะคะสิลงมือทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งก็เชื่อว่าหลายๆคนแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต้องรอเบิ่งอย่างแน่นอน เป็นหยังว่าติพี่น้องคะก่อนหน้านี้พี่น้องนะคะหลายๆคนก็สิเห็นแล้วว่าอ่าชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นจั่งใดก่อนที่สิมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะบ่ว่าสินอนอยู่ข้างคอกงัวนะคะแล้วก็อ่าชีวิตที่ว่าด้วยความที่ว่าอ่าผู้ใดจ้างไปร้องเพลงอยู่ไสน้องก็สิไปเบิดนะคะน้องก็สิเฮ็ดงานแล้วก็ร้องเพลงตามรถแห่ตามอ่าหม้องใดที่เพิ่นจ้างไปน้องก็สิไปประมาณนี้พี่น้องหลายคนก็สิเห็นแล้วว่าน้องนี่คือว่าขยันแล้วก็กตัญญูตั้งแต่ก่อนสิเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพี่น้องนะคะบ่ว่าสิอ่าด้วยความที่ว่าเทิงเรียนแล้วก็เทิงเฮ็ดงานไปนำพี่น้องนะคะเรียกได้ว่าน้องก็บ่อยากให้ครอบครัวลำบากจั่งซั้นล่ะพี่น้องก็ด้วยความคิดของเด็กน้อยวัยเพียงแค่สิบหกปีก่อนหน้านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบัดนี้ก็คือว่าบัดนี้แม่น้อยนะคะได้ไปอ่าศาลเจ้าแม่ฮันนี่พี่น้องนะคะแล้วบัดนี้คือว่าศาลเจ้าแม่ฮันนี่ให้โชคแล้วบัดนี้ถูกหวยถูกรางวัลพี่น้องค่ะก็เลยได้เฮ็ดเรือนที่อยู่ข้างๆกันตอนนี้พี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ก็คือว่าบอสโจนะคะเพิ่นได้เฮ็ดเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะหอบฝันมาหลังฮ้านพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้พอตาเฮ็ดเพลงนี้แล้วนะคะเรียกได้ว่ามีกระแสเพลงเพลงนั้นนี่ได้หลายล้านวิวนะคะเรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นศิลปินอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ในตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วบัดนี้บอสโจก็เลยได้ตัดสินใจเดินทางไปหาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องนะคะเป็นบ้านเกิดน้องแท้ๆนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็อยู่กลางดงกลางนานี่ล่ะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ก็คือว่าบอสโจไปเห็นแล้วบัดนี้ เห็นแล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่นอนอยู่ข้างคอกงัวพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ชีวิตน้องก็คือว่าจั่งใดล่ะรู้ได้เลยว่าลำบากแรงนะคะแล้วบัดนี้ บอสโจก็เลยอ่าได้ตัดสินใจว่าสิรับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกอีกคนหนึ่งพี่น้องนะคะแล้วก็อ่าสิรับน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปบ่ว่าสิอยู่ในบ่ว่าสิเป็นศิลปินที่ร้องอยู่เทิงเวทีสำหรับเพลงใหญ่ๆหรือว่าสิคันห่าบ่ไหวอีหลีก็สิให้เป็นศิลปินที่ร้องตามรถแห่ประมาณนี้พี่น้องนะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดสำหรับสาวน้อยคนนี้พี่น้องนะคะบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็สร้างนะคะโอ้ยมีกระแสมาแรงตั้งแต่มื้อนั้นพู้นล่ะพี่น้องนะคะมีกระแสมาแรงคือว่าฐานแฟนคลับ เอฟ ซี นี่หลายแล้วก็ได้มาลัยน้ำใจพี่น้องค่ะคนตัวน้อยๆแต่ว่าเสียงนี่มีพลังเสียงมีเอกลักษณ์แรงหลายๆคนก็ว่าอ่าคนนี้ล่ะก็สิเป็นเพชรเม็ดงามในอนาคตข้างหน้าแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดหลายๆคนก็ว่าโอ้ยน้องนี่มีกระแสแรงบ่ว่าสิในตอนนั้นก็สิเป็นที่ว่าน้องบ่ว่าสิให้เลขแม่นประมาณนี้พี่น้องแล้วก็จับลูกปิงปองแม่นพี่น้องนะคะหลายๆคนก็ว่าเด็กน้อยคนนี้ล่ะบ่ธรรมดานะคะแล้วบัดนี้สำหรับช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงมันก็ได้มีการลงคลิปนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วบัดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องนะคะเพิ่นว่าและหลายๆคนก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า กลับมาเบิ่งยามใดนะคะก็ยิ้มแล้วก็มีความสุขไปกับน้องนะคะแล้วก็น้ำตาไหลไปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะโอ้ยหลายๆคนก็ว่า เขามาเบิ่งแล้วสามเที่ยพะนะพี่น้องนะคะเขามาเบิ่งแล้วสามเที่ยแล้วบัดนี้สำหรับบอสโจก็คือว่าบ่รอช้าเตรียมทำหนัง เตรียมสร้างหนังให้น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดเป็นซีรีส์เรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งก็เชื่อว่าหลายคนหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ก็ต้องรอเบิ่งอย่างแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าคนสิไปเบิ่งนี่หลายอย่างแน่นอนพี่น้องแล้วก็รอเบิ่งได้เลยแล้วก็การที่ว่าสิเฮ็ดหนังนี่บ่แม่นว่าเป็นเรื่องง่ายๆเดะนะคะบ่แม่นว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่ว่าอันเฮ็ดคืออั่นเฮ็ดเพลงบ่แม่นเดะนะคะสำหรับเพลงก็คือว่าถ่าย เอ็ม วี เพียงแค่มื้อเดียวแต่ว่าการเฮ็ดหนังนี่หลายมื้ออะค่ะกว่าเพิ่นสิจัดฉากนั้นจัดฉากนี้ก็สิไปถ่ายอยู่หม้องหั้นกว่าที่สิไปถ่ายอยู่หม้องนี้นี่มันต้องเป็นเรื่องราวนะคะก็เชื่อว่าเรื่องนี้ก็สิใช้เวลาโดนอยู่นะคะแต่ว่าบอสโจคือว่าเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวที่สิเฮ็ดซีรีส์ให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะก็ดีใจแทนอ่าทางแม่น้อยกับทางพ่อเอกนะคะว่าจั่งใดล่ะดีใจแทนที่ว่าลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องก็มีกระแสโด่งดังแล้วแล้วบัดนี้ก็คือว่าบอสโจเพิ่นก็สิเฮ็ดซีรีส์ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็เชื่อว่าต้องดังแล้วก็คนเบิ่งหลายอย่างแน่นอนบ่รู้ว่าบอสโจสิเฮ็ดออกมาแล้วบัดนี้สิเอาไปฉายในโรงหนังบ่หรือว่าจั่งใดคันถ้าเอาไปฉายในโรงหนังน่ะหลายๆคนก็ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีแต่ผู้เฒ่านี่เพิ่นก็สิบ่แห่กันไปเบิ่งซั้นติพี่น้องนะคะแล้วก็เป็นเรื่องยากอยู่สำหรับที่ว่าผู้เฒ่าสิไปเบิ่งหนังอยู่ในโรงหนังก็เป็นเรื่องยากอยู่ก็ต้องรอเบิ่งว่าบอสโจสิเฮ็ดซีรีส์ออกมานี่เพิ่นสิเผยแพร่อยู่ในช่องทางใดนะคะก็เชื่อว่าสิเป็นเรื่องราวที่แบบว่าหลายๆคนก็คันได้เบิ่งแล้วก็ต้องย้อนกลับไป นึกพ้อตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้มาอยู่ในวงแล้วก็ พอแต่มาฮอดตอนนี้เป็นจั่งใด ตอนนี้นี่บ่ว่าน้องก็คือว่า มีบ้านแล้วนะคะ หลายๆคนแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ ฮักก็หอมน้องก็ได้มีการปิดยอดบ้านให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่มื้อนั่นล่ะพี่น้องมื้อที่น้องบ่ทันได้มาอยู่ในวงแล้วก็ แล้วตอนนี้จนมาถึงตอนนี้นี่อุ้ยก็เป็นตาสะออนแทนเนาะหลายๆคนก็สิว่าบ่น่าเชื่อแล้วก็ดีใจไปนำคันห่าได้เฮ็ดคันบอสโจได้เฮ็ดเรื่องราวของน้องชีวิตอ่าของน้องอุ๋งอิ๋งออกมานี่ หลายๆคนนะคะอีหล่าก็เชื่อว่า ได้หลายร้อยร้อยวิวอยู่นะคะก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งได้เว้าแล้วว่าสิพาบอสโจดังพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดบอสโจดังอีหลีนะคะแล้วก็พาองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ดังแบบ ปังแล้วก็ เรียกได้ว่า ฤดูกาลนี้นี่ต้องยกให้เพิ่นบ่ว่าสิเป็นทางข่าวใหญ่ๆสำนักข่าวใหญ่ๆหรือว่ายูทูบเบอร์ช่องดังๆนี่ก็ต้องการที่สิพรีเซนต์หรือว่าต้องการที่สินำเสนอข่าวเกี่ยวกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าเป็นหมอลำที่ อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้พี่น้องค่ะแล้วพี่น้องก็ต้องรอเบิ่งว่าสำหรับซีรีส์ที่น้องอุ๋งอิ๋งสิได้เป็นคนเล่นนี่พี่น้องค่ะสิเป็นจั่งใดนะคะ รับรองว่าหลายๆคนพอได้เบิ่งแล้วต้องน้ำตาไหลอย่างแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าสิมีแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนคันบอสโจได้เฮ็ด ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่าต้องมีกระแส ไปเรื่อยสำหรับผู้บริหารคนนี้นี่พี่น้องค่ะ ว่าถ้าเพิ่นคิดแล้วนี่เพิ่นต้องลงมือเฮ็ดทันทีพี่น้องค่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารที่สุดยอด แล้วก็มาแรงแรงแล้วก็ชีวิตนี่เพิ่นติดดินแรงหลายๆคนเห็นแล้วไป เพิ่นกินข้าวข้างถนนนะคะเพิ่นกินปิ้งหมูปิ้งพี่น้องนะคะโอ้ยก็เป็นตาสะออนแทนผู้บริหารสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วแต่ว่าเพิ่นสิไป on air อยู่ในไสก็ต้องรอเบิ่งรอติดตามผลงานคือเก่าพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ หลายๆคนก็ว่าอิหยังล่ะ หลายๆคนก็ว่า ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อีหล่าก็ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ